พวกช่อง Zanya' Channel เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋น ส่วนประกอบเฮาก็มี น่องไก่ใส่ซีอิ๊วเนาะจ้ะนี่เลือดไก่หมูเด้งซื้อสำเร็จจ้ะกระเทียมเอาไปเจียว ขึ้นฉ่ายแล้วก็ ผักบุ้งจ้ะ ส่วนในหม้อเฮาก็มีเอ่อ หัวไชเท้า ต้นขึ้นฉ่าย เครื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คนอร์เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปรอน้ำเดือดเฮาก็สิใส่น่องไก่จ้ะ นี่จ้าน้ำเดือดได้เต็มที่แล้วเฮาก็ใส่น่องไก่นะจ๊ะเนาะ นี่เฮาก็ตุ๋นไว้เลยจ้ะหรือว่าน่องไก่เปื่อย เฮาก็สิได้น้ำซุป นี่จ้าพอเฮาตุ๋นอ่า น่องไก่เนาะจ้ะเนาะเปื่อยนิดนึงแล้วนี่จ้ะ เฮาก็ใส่เลือดที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะเลือด ใส่ลงไปเลยจ้ะ บางสูตรก็ใส่บางสูตรก็บ่ใส่เนาะจ้ะเนาะพอดีอ่ะ มันตู้เย็นมันมีมาจ้ะแล้วเอาออกมาใส่เลย จ้า นี่จ้าขั้นตอนต่อไปก็ใส่หมูเด้งเนาะจ้ะเนาะ หมูเด้งเฮาซื้อสำเร็จมาจ้ะ ใส่ก่อนยังไงเลยยังกินแซ่บ วิธีการสังเกตหมูเด้งเนาะจ้ะว่าสุกบ่สุกคือมันจะลอยขึ้นมาเองนะจ๊ะ สุกแล้วมันก็ลอยขึ้นมา นี่จ้า หลังจากที่เราใส่หมูเด้งเมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะหมูเด้งก็สุกแล้วเราก็ปรุงเครื่องตามใจชอบเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่รสดี ใส่เต้าเจี้ยวเนาะจ้ะเนาะปรุงให้รสชาติตามใจปากเราเลย ต่อไปพบกับขั้นตอนเจียวกระเทียมเจียวลวกเส้นแล้วก็ผักจ้ะ แบบใดก็ติดตามจ้ะ นี่จ้ะเจียวกระเทียม เจียวเองนะจ้ะจังหอมซื้อมาแต่ตลาดบางเทีมันก็บ่ได้ใหม่เนาะจ้ะเนาะ น้ำเดือดแล้วก็ลวกผักบุ้งจ้ะ เคล็ดลับในการลวกผักบุ้งที่จะบ่ให้มันอ่า เป็นสีคล้ำๆในสีเขียวสดก็คือเราลวกปุ๊บ เราก็เอาไปนอก น้ำแข็งหรือน้ำเย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ แต่มื้อนี้อั่น บ่มีน้ำแข็งจ้ะเพราะว่า บ่ได้ออกไปซื้อฝนตก นี่จ้าพอน้ำร้อนแล้วเราก็ ใส่เส้นหมี่ มื้อนี้เรามีเส้นหมี่เนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนในการ ลวกเส้นหมี่ก็เอาเส้นหมี่นี่ไปล้างน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะ อ่าล้างแป้งออก เวลากินมันจั่งบ่แข็งแหมจ้ะ ก็มาลวก แก๊สบ่แห้งบ่โอ้พี่น้องเอ้ย แก๊สใกล้หมดจ้ะไฟก็เลยบ่แห้งโอ้ว่าอยู่เฮ็ดบักโดนเนาะ นี่จ้ะพอลวกเส้นบะหมี่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอากระเทียมเจียวเนาะที่เราเจียวไว้มาใส่เส้นจั่งบ่ได้ติดกันจ้ะแล้วก็เส้นก็สิหอมกระเทียมนำจ้ะ อ่าขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้ะเนาะบัดทีนี้ มาเด้อจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยว ใส่ผัก ใส่เส้น เอ้าเส้นข่อยคือเหนียวแท้แสดงว่าล้าง ล้างแป้งออกหลายโพดจ้ะเบิ่งแหน่เส้นเหนียว ใส่ นี่เลย ที่เด็ดเรา นี่เน้นๆจ้ะ น่องไก่ น่องไก่น่องไก่ หมูเด้ง จ้ะใส่ผัก ซึบๆ พริกไทย กระเทียมเจียว เรียบร้อยจ้าก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋นเรา ก็เป็นสูตรของ Zanya' Channel เนาะจ้ะเนาะ ก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน